วันนี้ก็มาอัปเดตต้นกระท่อมในดินเหนียวดินแดงของเรานะครับ ผ่านไปแล้วครับ อันนี้ก็โอเคอยู่ครับ1 เดือน นี้ที่เพิ่งเพาะใหม่ครับลองดินท่าเรือดูครับดินในดินที่เป็นโคลนนะครับอันนี้10 วันนะครับอันนี้รู้สึกว่านะ10 วัน อันนี้ของที่แยกไว้นะครับอันนี้เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งกับ10 วัน ดินออกเป็นทรายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอใช้ได้อยู่ อันนี้ดินแดงล้วนครับ ลองทำระบบปิดดูนะครับด้วยดินนะครับ นี่ก็ดินแดงนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับอันนี้ เกือบเดือนนะครับอันนี้20 วัน ระบบปิด อันนี้ก็ลองระบบปิดเหมือนกันครับ โตเท่ากันเลยครับกับระบบเปิดในดินโคลนครับอันนี้ดินแดง10 วัน อันนี้ก็10 วันครับดินโคลนระบบเปิด อันนี้1 เดือน ดินเป็นทรายนะครับอันนี้ ดินออกดำๆปนทรายครับดินร่วน ก็ ใช้ได้นะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ดินแดงผสมกับ ดินแกลบนะครับใส่แกลบลงไป มีหางกั้งนะครับ มีก้านแดง นี่20 วัน25 วันครับ25 วัน จำผิด คนละโคมกัน แล้วก็มาดูของที่เรา เอา แยกออกมาตั้งไว้นะครับ ในถุงดำ ของแยกใหม่นะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราใช้ดินดี ดินที่เรารู้แล้วว่าดินไหนดีมันจะโตเร็วขนาดไหนครับ นี่เป็นดินแดง นี่ไอ้สีดำๆนี่ดินปนทรายนะครับ ดินริมคลองนะครับ อันนี้ดินแดงครับ สีดำนี่ก็ดินริมคลองนะครับ สีแดงนี่ดินแดงครับลองวัดกันเลยครับ โตพอๆกันครับ อันนี้ก็ดินแดงครับอันนี้เป็นพันธุ์แตงกวานะครับ อันนี้40 วันแล้วครับโอ้โห เพิ่งออกคู่ใบที่6ดินแดง ของเพิ่ง คัดออกมานะครับ เอามาเลี้ยงไว้ก่อน จะลองดินดูนะครับอันนี้ แตงกวาครับแยกแล้วครับ2 เดือนครับอันนี้ อายุ ดินทรายครับดินแดงครับ ลองวัดเลยครับอันไหนจะโตเร็วกว่ากัน ภายใน1 เดือนเดี๋ยวเราจะมาดู ว่าอันไหนจะโตเร็วกัน อันนี้ดินแดง ก็ค่อนข้างโตเร็วนะครับ ดินแดง1 เดือนครึ่ง นี่1 เดือนครึ่งนะครับ1 เดือนกับ40 วันเอ้ย40 วันเลย45 วัน นี่45 วันนะครับ ดินที่เป็นโคลน จะโตเร็วกว่าครับโตเร็วกว่าดินแดง อื่นยังออกผอมๆหน่อย ดินแดงจะค่อนข้างผอม แต่ถ้าเป็นดินโคลน อันนี้โตเร็วมากครับ เดี๋ยวเรามาลองดูของดินทรายกับดินแดงนี้ดูครับอันไหนจะโตเร็วกัน ทั้งหมดที่เราลองนะครับอันนี้ทดสอบดินดูครับ ข้างหน้าคือดินแดงนะครับตรงกลางคือดินโคลนนะครับ ข้างหลังอันนี้เราเพิ่งแยกมาครับ ดูครับอันไหนตัวเร็วกว่ากัน เดี๋ยวเราก็จะมาแยกใส่ในนี้ครับ อันนี้ก็เราจะเอาแยกไปใส่ในถุงนะครับ อันนี้โตเร็วแล้วครับ อันนี้40 วันนะครับ แยกไปบ้างแล้วครับบางส่วน ดินโคลนนะครับอันนี้ เป็นก้านแดงครับอันนี้ดินแดงครับ อันนี้เป็นหางกั้งครับ แตงกวาของเรา
นี่ครับต้นกระท่อม อันนี้ อายุอันนี้1 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ7 วันครับ ขึ้นเยอะใช้ได้ครับ
นะครับอันนี้ผ่านไป15 วันครับ ดินโคลนนะครับ อัปเดตอันนี้ต่อครับ ก็ถือว่าโตเร็วนะครับ15 วันในดินโคลน อันนี้ก็ แยกยังไม่หมดเลยก้านแดงนะครับ ยิ่งต้นใหญ่เริ่มจะแยกยากแล้วนะครับ นี่ก็ เริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็อันนี้โตไม่เร็วนะครับดินมีทรายปนทรายนะครับ อันนี้น่าจะแซงนะครับต่อไป ดินโคลน อันนี้ก็ดินทรายนะครับ ลองเพาะจากต้นเล็กดู15 วันเหมือนกัน อันนี้ก็15วัน อันนี้ก็ดินโคลนนะครับ แมลงชอบลงนะครับ ถ้าระบบเปิด เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อครับ